สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำปุ๋ยบำรุงไม้ดอกจ้าทำยังไงนะคะ ให้กล้วยไม้ออกดอกนะคะ ไม้ดอกนะออกดอกเยอะๆสวยๆดอกใหญ่ๆค่ะทำไม่ยากเลยนะคะ จากวัสดุเหลือใช้ทำอย่างไรไปติดตามรับชมก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ กล้วยไม้สกุลช้างค่ะ ออกดอกสวยงามมากๆเลยนะคะ เขาจะออกปีละ1ครั้งค่ะ แวนด้านะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ เขาจะออกดอกให้กับเราทุกๆ4เดือนนะคะ ถ้าเราบำรุงดีๆให้ปุ๋ยนะคะ เร่งดอกนะ แล้วก็ปลูกหรือว่าแขวนไว้ตรงที่มีแสงนะคะ ส่องถึงนะคะ โดยเฉพาะช่วงเช้าค่ะ รดน้ำวันละ1ครั้งนะคะ เขาก็จะออกดอกให้กับเราเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ตลอดทั้งปีเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะสอนวิธีการทำปุ๋ยน้ำนะคะ ไว้ใช้เองค่ะบำรุงไม้ดอกนะคะ ไม้ผลค่ะ ไม่ใช่เฉพาะกล้วยไม้อย่างเดียวนะคะ จากวัสดุเหลือใช้ที่เราชอบทิ้งไปนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยค่ะคุณผู้ชมทำยังไงไปทำพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ คือเปลือกไข่ค่ะนำไปล้างตากแดดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีผงชูรสนะคะ เราสามารถใช้ผงชูรสโรยต้นไม้นะคะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตต้นของเขาแข็งแรงค่ะ หรือว่าเราจะทำเป็นปุ๋ยเปลือกไข่นะคะโดยสูตรน้ำค่ะคุณผู้ชมฉีดพ่นทางใบนะคะ เพื่อบำรุงดอกบำรุงผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือหรือว่าไม้ดอกต่างๆนะคะ กล้วยไม้นี่ใช้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชมทำให้ออกดอกไวนะคะบอนสีการตั้งตรงค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็เปลือกไข่เลยนะคะ30ฟองขึ้นไป ตำหรือว่าบดให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นเลยนะคะ ถ้าละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าต้นไม้นะคะ รากของเขาเนี่ยจะดูดซึมซับนะคะ ไปใช้ได้อย่างสะดวกแล้วก็เห็นผลไวด้วยนะคะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะมันก็ย่อยสลายช้านะคะ ตำได้เรียบร้อยแล้วก็เทใส่ภาชนะค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะอันนี้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เราตำหรือว่าบดเปลือกไข่แล้วเรียบร้อยนะคะ30ฟองค่ะคุณผู้ชมหรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าน้อยกว่านี้เราก็ลดปริมาณลงนะคะ ของชูรสนะ30ฟองแม่จิ๋มใช้2ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนเลยนะคะ ผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมนำไปใส่ต้นไม้นะ1ช้อนโต๊ะต่อต้นต่อกระถางได้เลย หรือว่ามาทำสูตรน้ำสูตรเด็ดสูตรนี้ฉีดพ่นทางใบบำรุงไม้ดอกกันค่ะ เตรียมน้ำใส่ภาชนะนะคะ 500 ml คือขวดเล็กนั่นแหละนะคะ ตามด้วยปุ๋ยเปลือกไข่ที่เราผสมมาสักครู่นะคะ ลงไป 1-2 ช้อนนะคะ นี่แม่จิ๋มจะใส่1ช้อนนะคะ คุณผู้ชมจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะ แล้วก็เขย่าขวดค่ะ วางหมักไว้ค่ะ คุณผู้ชม 7 วันนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ นานกว่านี้ได้ยิ่งดีค่ะ เป็นเดือนนะคะ จะทำให้ประสิทธิภาพดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่แม่จิ๋มหมักไว้นะคะ นี่ก็1เดือนใกล้จะหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่นำมาใช้ได้เลย มาดูอัตราการใช้นะคะ เตรียมน้ำ10 ลิตรนะคะ ฮอร์โมนที่เราทำได้นะ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะนำไปฉีดพ่นทางใบหรือว่าราดลดลงดินได้เลยค่ะบำรุงไม้ดอก ไม้ประดับได้ทุกชนิดค่ะ ได้แล้วก็ฉีดพ่นทางใบเลยค่ะ ถ้าเป็นดอกแล้วพยายามอย่าให้โดนดอกนะคะ ให้ฉีดตรงรากนะคะ บัตเซียค่ะบำรุงรากนะคะบำรุงใบให้เขียวงามค่ะ ใช้บ่อยๆนะคะ กล้วยไม้ของเราก็จะได้มีดอกให้กับเราค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาที่ปลูกไม้ดอกนะคะ หรือว่าไม้ผลก็ตามนะคะ ที่ไม่ออกดอกหรือว่าออกดอกแล้วดอกร่วงนะคะ เพราะว่าขั้วดอกหรือว่าต้นเขาไม่แข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมทำปุ๋ยน้ำชนิดนี้นะคะ ไว้ใช้บำรุงได้เลยค่ะ กล้วยไม้หรือว่าไม้ดอกของเราก็จะออกดอกให้เราได้ชื่นชมตลอดทั้งปีค่ะ ไม้ดอกจะออกดอกให้กับเรานะคะ มีหลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะคะรดน้ำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็แสงแดดนี่จำเป็นมากๆนะคะ เพราะใช้สังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะกล้วยไม้นะคะ ต้องการแสงแดดช่วงเช้าค่ะ ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะกล้วยไม้อย่างเดียวนะคะ ใช้กับไม้ดอกไม้ประดับชนิดอื่นๆได้เช่นกันค่ะ จะใส่บัวรดน้ำนะคะ หรือว่าลดลงดินได้เลยนะคะ การบำรุงโป๊ยเซียนค่ะแม่จิ๋มก็ใช้วิธีนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ใช้สลับกันค่ะกับแบบแห้งเนาะแบบแห้งนั่นคือปุ๋ยเปลือกไข่นั่นเองนะคะ โรยค่ะทุกๆสัปดาห์นะคะ ส่วนวิธีนี้นะคะ ฉีดพ่นทางใบเป็นอาหารทางใบค่ะ ช่วงที่เขายังไม่ออกดอกนะคะ แต่ถ้าออกดอกแล้วคุณผู้ชมควรที่จะลดลงดินนะคะ ไม่งั้นเกสรเขาจะเน่าง่ายนะโป๊ยเซียนนี่สังเกตได้เลยนะคะ ถ้าโดนน้ำบ่อยๆนะดอกเขาจะร่วงแล้วก็เกสรเขาจะเน่าดอกจะช้ำๆง่ายมากๆเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับนะคะ ในการเลี้ยงดูโป๊ยเซียนค่ะ บอนสีนะคะคุณผู้ชมก็ใช้สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ลดลงดินเลยนะคะ ช่วยกระตุ้นระบบรากค่ะทำให้รากเขาแตกดีแล้วก็ลำต้นเขาจะแข็งแรงมากเลยนะคะ ใช้สัปดาห์ละ1ครั้งหรือทุกๆ15วันค่ะ เราก็จะได้ต้นไม้ดอกไม้นะไม้ประดับต่างๆที่สวยงามต้นแข็งแรงแบบนี้ค่ะ หมดปัญหาไม้ดอกไม้ผลไม่ติดดอกไม่ออกผลค่ะนำวิธีนี้ไปทำปุ๋ยไว้ใช้เองประหยัดคุ้มมากๆเลยค่ะ เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะคุณผู้ชมเก็บไว้นะทำปุ๋ยชั้นเลิศบำรุงได้ทั้งไม้ดอกไม้ผลนะคะ พืชผักสวนครัวได้หมดเลยค่ะแม่จิมมองว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ